สวัสดีเจ้า ลูกแพรจะเป็นอินฟลูมื้อนี้จะพาทุกคนไปแอ่วร้านอาหารเหนือ เป็นร้านดัง ใครบ่เคยมาถือว่าพลาดพอได้ไหมคะทุกคนในการอู้เหนือครั้งแรกของแพร วันนี้แพรจะพาทุกคนไปร้านจิ๊นทอดป้าตือ แค่ทุกคนก็รู้แล้วว่าความอร่อยความใส่ใจของอาหารภาคเหนือต้องยกให้ร้านนี้เลย ส่วนตัวแพรไม่เคยทานอาหารเหนือแบบจริงจังเลยค่ะ ครั้งนี้เป็นการรีวิวอย่างตรงไปตรงมา อร่อยบอกอร่อย ไม่อร่อยบอกอร่อยล้อเล่น เมนูที่แพรสั่งของที่ร้านอย่างละหนึ่งเพราะอยากจะลองให้ครบทุกอย่างเลย ตอนที่แพรไปได้รอคิวนะคะเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดพอดี แต่ว่าคุ้มค่ามากพอเวลาสั่งอาหารปุ๊บไม่ถึงสิบนาทีอาหารพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานเลย signature ของที่นี่จะเป็นไข่ต้มยางมะตูมมาพร้อมกับน้ำปลาขวดสีชมพู จิ้มด้วยข้าวเหนียวร้อนๆน้ำปลามีความหอมเค็มกำลังดี เข้ากันกับไข่ต้มสุดๆเมนูนี้ห้ามพลาดเลย เมนูที่แพรสั่งจะมีน้ำพริกหนุ่มกับผักต้มใครชอบทานน้ำพริกออกรสหวานอันนี้อร่อยเลยค่ะ น้ำพริกตาแดงกับผักดองจะออกรสเผ็ดนำอันนี้ครบรสเลย น้ำพริกอ่องกับผักสดสาบานเลยค่ะ ว่าแพรไม่เคยกินน้ำพริกอ่องมาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกของแพรจะบอกว่าโคตรอร่อยเลยมีความหวานอร่อยกลมกล่อมติดใจแพรยกให้เป็นที่หนึ่งเลยค่ะไส้อั่วของที่ร้านคือดีมาก หอมกลิ่นสมุนไพรมากๆเผ็ดกำลังดีกินกับข้าวเหนียวบอกเลยอร่อยเกือบขีดเลย หมูกรอบหมูยอไก่ทอดปลาทูแคบหมูทอดมากำลังดี รสชาติของทอดทุกอย่างไม่เค็มมาก กินกับข้าวเหนียวคู่กับน้ำพริกคือฟินมาก นี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่แพรได้สั่งมา เป็นการกินอาหารเหนือครั้งแรกของแพรโดยรวมแพรรู้สึกว่าแพรชอบมากๆค่ะ ถ้าถามว่ากลับมาซ้ำไหมกลับมาซ้ำแน่นอน ราคาเข้าถึงได้สบายกระเป๋าด้วย การเดินทางขึ้น เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีรัชดาภิเษกแพรออกทางออกที่ สอง นั่งรถต่อมาที่ร้าน ร้านตั้งอยู่ในซอยวิภาวดีรังสิต สิบหกทับสามสิบสาม เจอเลย ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืน รอบหน้า อยากให้แพรพาไปตะลุยกินที่ไหนอีก คอมเมนต์มาได้เลยนะ